สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์อีกช่วงนะครับช่วงนี้อยู่กับผมภาคภูมิและคุณอรัชพรนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตามกันต่อนะครับเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นที่โคราชนะครับตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตณขณะนี้เนี่ยคือ32คน
อืม
เจ็บอีก66นะฮะ
ค่ะ
แต่ต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะว่ายังต้องไปกู้เรื่องของตัวตู้รถไฟที่ประสบเหตุอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมครับเรามีภาพตอนที่กู้ภัยตอนขณะเกิดเหตุช่วงเช้าวันนี้นะครับ9 โมงเช้าเนี่ยกำลังเร่งไปช่วยชีวิต แล้วก็ลำเลียง ผู้คนออกจากซากของตู้รถไฟ แต่อันนี้เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายเอาไว้ได้
ค่ะ
ไอ้ตัวฐานรองเครนที่มันแบบร่วงตกลงมา
อืม
ได้ยังไงก็ไม่รู้อะ หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามเข้าไปช่วยนะฮะ ไฟก็ลุกไหม้อยู่นะครับดับไฟด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
คนติดค้างข้างในก็มี อยู่ๆเนี่ยข้างบนเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับด้านบนเนี่ยไอ้แขนเครนสีแดงๆเนี่ย โอ้โหมันแกว่งไปขยับไปขยับมา
อืม
ทำท่าเหมือนกับจะหล่นลงมาด้วยนะฮะ ต้องรีบวิ่งหนีกันเนี่ยฮะ
โอ้โฮ นี่ ๆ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 
ไปออก เอาวางไว้ วางไว้ ไปวิ่งไปวิ่งไป ถอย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  ไปออกจากคานสะพาน เคนไง เคนตัวบนไง ออกมาจากคานสะพาน
นี่เป็นช่วงเวลาที่กู้ภัยนะครับเร่งเข้าไปช่วยเหลือ ผู้รอดชีวิตหรือติดค้างหรือต้องไป กู้นำร่างออกมานะฮะสำหรับผู้ที่ติดอยู่ในซากของตู้รถไฟที่ประสบเหตุนะครับ ระหว่างกำลังปฏิบัติหน้าที่ปรากฏว่าแขนเครนที่อยู่ด้านบนสุดมันขยับแล้วมันเอียงด้วยนะฮะ คล้ายๆจะหล่นลงมา
ออกจากคานสะพาน
คือขนาดแค่ฐานรองเครนเนี่ยยังหนักตั้ง30 ตัน
เคนไง
ถ้าแขนเครนตกลงมานี่โอ้โหท่านผู้ชมครับ น้ำหนักเนี่ยประมาณเป็นร้อยตันขึ้นไปเนี่ยฮะทุกคนก็ต้องวิ่งหนีออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุซ้ำนะฮะ ในคลิปจะได้ยินเสียงกู้ภัยตะโกนบอกทีมค้นหาและทีมช่วยเหลือด้วยนะครับบอกว่าให้วิ่งแล้วก็ถอยออกมาจากคานสะพาน เพราะว่าแขนเครนเนี่ยเริ่มอยู่ในลักษณะเอียงแล้วก่อนที่สุดท้าย ก็ต้องหยุดพักภารกิจกันชั่วคราว จนแน่ใจว่าปลอดภัยแล้วนะครับจึงเข้าไปทำภารกิจต่อ ในการช่วยเหลือผู้ติดค้างหรือว่ากู้ร่างผู้ที่เสียชีวิต อยู่ในขบวนรถไฟ ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ในขณะนี้นะครับเจ้าหน้าที่ยังอยู่ระหว่างการเข้าสำรวจจุดเกิดเหตุนะฮะ มีการใช้เครนยกตู้รถไฟออก นี่ฮะช่วงค่ำวันนี้นะฮะล่าสุดเลยนะครับ ทำให้เห็นร่องรอยของการเกิดเพลิงไหม้แล้วก็พบชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิต ที่ติดค้าง อยู่ด้านในด้วยแต่ยังไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับ คุณชัยสิทธิ์ภูผารัตน์เป็นหัวหน้าอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยฮุก31นครราชสีมาเปิดเผยว่าตอนนี้
เขาใช้ไว้สำหรับการส่งเนี่ยพวก
กู้ร่างผู้เสียชีวิตได้แล้วเนี่ย
พวกอะไรเนี่ยครับมันก็เป็นหัวธรรมดานี่
ค่ะ
32 คน
แหละเพียงแต่ว่า จากการ
หากยกตู้รถไฟตู้ที่3 ขึ้นได้
มาว่ามัน ขาดนะมันก็หล่น
คาดว่า
โบกี้ที่หนึ่งเนี่ยหลุดไปได้แล้วมันก็มันหนักที่โบกี้
อาจจะมีผู้ที่ ยังหากันไม่เจอ
ที่สอง
ติดค้างอยู่ด้านในอีก
ขาดครึ่งออก ส่วนนี้ที่เราเห็นนี่อันนี้คือโบกี้ที่สาม
ตอนนี้เราเจอโดยสรุปแล้วเนี่ยมันกี่ร่างแล้วคะตอนนี้
32ฮะณตรงนี้นะครับณตรงนี้
32เราคาดว่าจะยังมีอีกไหมเพราะว่ายังมีผู้สูญหายอยู่ประมาณ
คืออย่างนี้ฮะต้อง ถ้ายกอันนี้ได้อันนี้ยกยังฮะยกได้แล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ยกไปได้แล้วตอนนี้ก็เหลือแค่การค้นหาแล้วครับ เพราะข้างบนเนี่ยเขาใช้สุนัขเคนายเนี่ยเข้าไปดู
สำรวจหมดแล้ว
ครับ
ก็คือไม่มีคนติดค้างแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะเหลือที่บริเวณที่ยังเหลือที่ยังค้นหาไม่ได้คือบริเวณนี้การเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้น่าจะใช้เวลานานจนถึงเช้าเลยไหมคะ
ครับฮะก็ยังอยู่ ก็อยู่ที่การรถไฟครับ เพราะว่าจริงๆเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเมื่อเคลียร์แล้วไม่พบศพไม่พบอะไรแล้วพวกเราคงถอยในส่วนเรื่องของการเก็บกู้นี่ก็คงจะเป็นบริษัทผู้รับเหมาก็ยังอิตาเลียนไทยเป็นคนดำเนินการ
คือตอนนี้เนี่ยเรื่องของการเคลียร์พื้นที่ในการกู้โบกี้ก็สำคัญ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการหาผู้สูญหายอีก3คนนะคะ คือตอนนี้เนื่องจากจำนวนของคนในรถไฟที่โดยสารมากับจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเนี่ยมันยังไม่พอดีกัน
ครับ อืม
ยังมีผู้สูญหายอีก3คนนะคะเจ้าหน้าที่เองก็ยังคงเร่งค้นหาอยู่ด้วย ซึ่งเบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะพี่เขี้ยวมนวันธรรมทักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นครราชสีมาด้วยพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับพี่เขี้ยวเลยเชิญค่ะ
ค่ะตอนนี้เรายังอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงมีการเร่งทำงานอย่างหนักในการเคลียร์พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตู้รถไฟรวมไปถึงเครนที่ร่วงหล่นลงมานะคะเดี๋ยวจะให้ดูบริเวณด้านหลังของดิฉันก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็อยู่ระหว่าง เรายังอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุนะคะที่เครนก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ยหล่นลงมาใส่ตู้รถไฟที่มีผู้โดยสารและพนักงานรถไฟกว่า200คนซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับชุมชนถนนคดไม่ถึง10เมตรทำให้ชาวบ้านเนี่ยช่วยกันนำผู้โดยสารที่บาดเจ็บออกจากตู้รถไฟได้จำนวนมากโดยจะเห็นว่าในขณะนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างพยายามค้นหาผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะโดยนำเอาสุนัขเคนายค่ะเข้ามาช่วยดมกลิ่นซึ่งเป็นอีกหนึ่งความหวังของการทำงานเนื่องจากเจ้าหน้าที่คาดว่าขณะที่เกิดเหตุมีแรงกระทบและแรงกระแทกรวมไปถึงเพลิงไหม้รุนแรงนะคะโดยเฉพาะตู้รถไฟ ที่ 1 แล้วก็ตู้รถไฟที่ 2 และตู้รถไฟที่ 3 นะคะจนอาจจะทำให้ผู้โดยสารบางส่วนยังคงติดค้างอยู่ในชิ้นส่วนของรถไฟก็เลยมีการเร่งทำงานกันอย่างหนักค่ะเดี๋ยวจุดนี้ให้เจ้าหน้าที่ทำงานกันก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปดูอีกจุดหนึ่งค่ะคุณผู้ชมจุดที่เป็นตอหม้อ รถไฟความเร็วสูงนะคะเราจะเห็นว่า เครนสีส้ม ที่เห็นอยู่บริเวณด้านบนนั้นนะคะจะมีลักษณะของการผิดรูปแล้วก็ค้างอยู่บนตอหม้อนะคะซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่บอกว่าแม้ว่าแขนเครนจะมีลักษณะผิดรูปแต่เชื่อว่าตอหม้อจะยังสามารถรับน้ำหนักได้ซึ่งการแก้ไขจะต้องใช้เจ้าหน้าที่ทำอุปกรณ์ขึ้นไปถอดชิ้นส่วนลงมาซึ่งแน่นอนว่าจะไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะส่วนบริเวณด้านล่างค่ะบริเวณด้านล่างเป็นฐานรองเครนซึ่งเป็นส่วนที่หล่นลงมากระทบกับตู้รถไฟจนทำให้เกิดโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ของจังหวัดนครราชสีมายังมีบางส่วนนะคะที่ยังคงติดค้างอยู่ด้านบนของเครนแล้วก็บางส่วนเนี่ยหล่นอยู่บนพื้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตัดและเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยยังคงติดตาและอยู่ในความทรงจำของพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อช่วงเช้าทีมข่าวได้คุยกับนายทัศนัยเพชรไทยอายุ 45 ปีซึ่งเป็นผู้เห็นเหตุการณ์เล่าวินาทีที่ได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุเพลิงไหม้และให้มาช่วยดับไฟได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นจำนวน2ครั้งแต่เมื่อมาถึงก็ตกตะลึงค่ะเพราะว่าเพลิงที่เห็นสูงกว่า 20 เมตรส่วนเชื้อเพลิงเนี่ยเป็นตู้รถไฟที่มีผู้โดยสารกำลังหนีตายอลหม่านเขาและชาวบ้านใช้ถังดับเพลิงพยายามช่วยกันดับไฟจำนวน2ถังและปีนเข้าไปในตู้รถไฟเพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารออกมาให้ได้เยอะที่สุดแต่สิ่งที่อยู่ในความทรงจำคือภาพของผู้โดยสารที่หนีตายออกมาไม่ได้แล้วร้องขอความช่วยเหลือแต่เปลวไฟสูงเกินไปไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยไปฟังเสียงพลเมืองดีที่เล่าเหตุการณ์ค่ะ
มันดังครับดังตุ้ม ดังเหมือนระเบิดนี่ครับผมนึกว่าแต่รถอ้อย นึกว่าแต่รถอ้อยผมขี่รถลงมา
ค่ะ
ผู้ใหญ่บอกให้มาช่วยดับไฟ ผมก็เลยพากันมาตอนนั้นกำลังชุลมุนเลยครับช่วยกันเอา พวกชาวบ้านช่วยกันเอาคนออก พวกอสมก็ผสมพยาบาลเบื้องต้นกันพวกผมก็ช่วยกันเอาคนลง ผมก็เลยให้เพื่อนผมปีนขึ้นขบโบกี้นี่แหละพอไปนู่นแล้วไฟมันลุกแรงเพราะว่า
อันนั้นโบกี้ที่สอง
ใช่ครับไฟมันลุกอีกอันนึงมันลุกไม่แรงผมเลยดับกันแล้วให้รถหน้ามาฉีดคนไหนเขาออกได้เขาออกแต่ที่เอาออกได้มากคืออันนี้ครับนี่เพราะว่าหลังคาฉีก เขาเข้าไปเอาออกมาเรียงไว้
คนที่เข้าไปเอาออกช่วงแรกๆก็คือชาวบ้าน
ชาวบ้านหมดเลยครับที่ไหม้เยอะๆนั่น มันดับไม่ได้ครับควันทั้งควันทั้งไฟทีแรกผมก็จะเข้าไป ถังดับเพลิงน้อย
ไฟมันแรงมากอันนี้
แรงครับอันนู้นลูกแรงเลย
ค่ะบริเวณด้านหลังก็จะเป็นตู้รถไฟที่เกิดเหตุอันนี้เป็นตู้ที่3นะคะที่เกิดเพลิงไหม้แล้วก็จุดที่พลเมืองดีเล่าให้ดิฉันฟังผู้ที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าเป็น จุดหนึ่งนะคะที่ทางด้านของชาวบ้านเนี่ยช่วยกันนำเอาผู้ที่รอดชีวิตเนี่ยออกมาจากรถไฟได้ขณะเดียวกันอย่างที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้ค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่เองก็อยู่ระหว่างการเร่งในการเก็บกู้ในส่วนของซากฐานรองเครนที่หล่นลงมานะคะ เนื่องจากเป็นชิ้นส่วนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องทำการตัดนะคะหลังจากที่ตัดเป็นชิ้นส่วนเล็กๆแล้วนะคะก็จะนำขึ้นไว้บนรถบรรทุกค่ะในการเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่เราสอบถามทางเจ้าหน้าที่ค่ะว่าค่ำคืนนี้จะมีการดำเนินการแล้วเสร็จหรือไม่ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่น่าจะเร็วขนาดนั้นตลอดคืนนี้ก็น่าจะทำงานกันทั้งคืนไม่ว่าจะเป็นรถไฟ ไฟส่องสว่างไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันก็เตรียมมาแล้วนะคะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยเขาก็ยังคงมีความหวังที่จะพบในส่วนของชิ้นส่วนหรือว่าพบของผู้สูญหายหรือว่าผู้รอดชีวิตที่จะอยู่บริเวณนี้นะคะเพราะฉะนั้นการตรวจค้นเนี่ยก็จะมีอยู่เรื่อยๆและตลอดทั้งคืนก็น่าจะทำตลอดทั้งคืนค่ะให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการทำงานในคืนนี้ด้วยนะคะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบริเวณจุดเกิดเหตุค่ะดิฉันวิมลวรรณธรรมภักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
พี่เคียวด้วยนะคะก็ตอนนี้แน่นอนเจ้าหน้าที่บอกว่าก็คงจะต้องเร่งทำงานตลอดทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละค่ะเพื่อเคลียร์พื้นที่แล้วก็แน่นอนว่าเร่งค้นหาผู้สูญหายด้วย
ครับ ครับ
แต่ภายในค่ำคืนคิดว่าคงจะเคลียร์ไม่ทันก็อาจจะต้องใช้เวลากันนิดนึงนะคะ